ให้ตลอดปลอดภัยหายเจ็บหายปวดหายพยาธิโรคา อย่าเจ็บอย่าจนไปทางใดกะมีแต่ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับแพงเนาะทาง ยิ่งชายหรือกะทุกคนเนาะขออยู่ดีมีแห้ง เงินเดือนไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเด้อขอให้พวกเจ้าตลอดปีตลอดไป อายุมันยืนสาธุ
อ่าถูกเนาะค่ะ
สาธุ สบายดีผู้ติดตามนะครับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะ ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเนาะ วันนี้บ่เสิร์ชมาเยี่ยมยามทำข่าวทางน้องไอเดียทางบ้านน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย สิเป็นเทื่อทำอิฐคือเป็นเทื่อแรกนั่นแหละเนาะ ฉะนั้นก็บ่เสิร์ชก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง ไปทักทายสบายดีหรือไปถามข่าวทางน้องไอเดียเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะไปพี่น้อง มานำกันมื้อนี้กับทีมงานกับ สามคนพี่น้องเอ้ยมีสาวบัวคำแดกับสาวบุญมาแดมานำกันเนาะ ถือว่าตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องไอเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนาะ
ดี
สบายดีเด้อจะ
มาน้ำกัน
หน่อย
มาหอดมาฝนตกเลย
หน่อย
<laughs> แต่น้องไอเดียพออยู่
น้อยเนี่ยก็อยู่ไปลินให้น้องปอยหักไปว่างไหนนะ
โอ
โอ้หาไปนี่
ห้น่อยเขา
อืม
แม่บุญเพิ่นเมื่อวิทย์หน่อยหนึ่งก็ แต่พอดีเราติดต่อนะ
โอ้ก็จะหากับเมื่อนี่บ่
หน่อย
อืม มาออกมาพร้อมกันมันแว่ไปแว่เฮือนนั่นก็เลิกอ่ะ จะไปถ่ามา
ให้ให้ให้น้ำน้อยเนี่ยบ่
โอ้ ว่าได้กันว่ากัน
และ
อันนั้นไกลบ่เฮือนน้องพลอยน่ะ
นี่เด้ ภาคไม่ไป
โอ้
คันว่าน้ำกะทีประตูไปน้ำ
เดี๋ยวจะ <laughs> กลัวตู้
เป็นการแข่งฝน
<laughs>
ไปตากฝนไปเนาะ
เออ
เลย อืม
เป็นได้ตาจากประตูเห็นเห็นแจ้งขังอะเนาะ
ตาก็เห็นอยู่ เม็ดฝนตกแบบนี้จะขัดจะน้อย
โอ้
โอ
เฮ็ดใช้แว่นนี่
้
อันผ่าตัดบัดสองนะบ่คือยังบ่
ตัดอย่างเดียว
น่าจะเออผ่าตัดเรื่องเดียว
โอ้
แบบนี้อากาศแหละใช้แว่นแล้วนะแบบมีอากาศลมมันบ่เย็นบ่
อืม
ใส่แว่นไว้
โอ้
ยันแสบยันเจ็บ นี่
แสงแดดก็ออกมาได้แล้วเนาะ
มันนี่ลมแบบเห็นบ่ได้
อืม
พอที่ใส่แว่นปั๊บรถถ้ากับโมไซค์กันแบบว่าแดดธรรมดาอยู่ในอันนี้ก็ ถอดออก
ฝนตกที่จะพัดบ่ค่ะ
นะครับ
โอ้ ฝนตกมันอยากคัด
คัดแล้วก็อยากแทรกกิ้วกิ้ว
อืม
ครับ
คือสิแม่นปากบาดตัวเฮาปาดนั่นนะเนาะ
แม่
มันแบบว่ามันมักมักมักปวดมักหยังหั้นนะพวกผ่าตัด
แต่ห้ากระไดเดือนหนึ่งก็ยังบ่ทันดีปานใดเลยเนาะ
เออแม่นนะ
โอ้ครบเดือนแล้วแต่ผ่าตัดวันนี้เนาะ
โดย
โอ
รอบ้เดือนแล้ว
มักหยอดว่ายังหยอดยาอยู่บ่น่ะ
ยอดตลอดนะ
เออหยอดตลอดเนาะ
โดย
คันเบิดจะไปเอาใหม่แม่นบ่
เอาไหม
อืม
มือหนึ่งยอดทีเชื้อบัดนี้
มันมื้อนี้แบบนี้นะ
โดย
อ๋อตะกี้หยอด
แต่กี้ยอดตลอดสามสี่ชั่วโมง
อ๋อมันไข้แน่ๆเนาะ
โดย
โอ้ยอดมือละสี่เทื่อบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้หักยังออกแดดยังบ่เพิ่นยังบ่ให้ออกอยู่เนาะ
ก็ออกมาอยู่ตั้งคันคันจ้องไป
โอ้แบบว่าบ่อยากให้ตากแดด หลายปานใดนะเนาะเอาแล้ว
โดย
โอ
พอตู้ก็ไป
้
ก็ไปประมาณนั้นแหละไปตามโฮมนะ ยามแดดก็ได้
โอ้ ไปเลาะแหละแถวเฮือนเฮานี่แหละเนาะ
โดย
เออ
ห้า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 
ฝนตกแฮงน่ะเด้อบาด
ห้า
อืม
คำจะน้อยเนี่ยก็ เอาแล้ว
ได้กินหนึ่งข้าวแลงนะบ่กินข้าวแลงก็ยังมันอยู่พุ่นเฒ่า
ก็ กินข้าวแต่เช้าพุ่นนะ
โอ
แล้วก็กินต้มมี
้ อืมเจ้าก็กินต้มมี่เจ้าก็เนาะ
โดย
ผู้เฒ่าบางคนนี่โอ้ยกินได้ต้มมี่เจ้าจะกินเนาะ
กินนะ ประตูกินนะประตูบ่เลือกหยังนะ
เนาะ <laughs> กินเบิดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่างแต่แกงหน่อหมอกหน่อไม้กินหมด
อ๋อ ส่วนหลายคนเฒ่าคนเพิ่นบ่อยากกินนะเห็น แม่เฒ่าอยู่เพื่อนเนาะ
โดย
กินเพิ่นว่า บ่มักนะแม่น
แม่น ลูก อันนั้นประตูนี่หม้อข้าวบ่ได้เลือกแบบพอ
เออ
กินหมด แต่ยังหนุ่มนี่ผักชีเม็กกับแจ่วเป็ดปลาแดกนี่ก็แล้ว
<laughs>
กินเลือกบ่ได้ยากนะ
กินสบายอยู่แบบสบายเนาะแต่
สบาย
บัดหนึ่งข้าวเป็นหนึ่งนี่ใช่จะฝนตกสินะ
เนาะ
นี่นึ่งเท่านั้นใน้เตานี่นะ
โอ หนึ่งครั้งนั้น
โดย
อืม
ผ่าฟืนผ่าไม้แล้วก็นึ่ง
ฝนตกก็อย่างยากแน่เนอกเปื้อนไปทางใดก็ยาก
ยากนั่นแหละเพื่อน เอาไอเดียแล้วเผากระบอก
ฝน
โยนเผา
พายุพายุเขามันไปทางไหนก็ ว่าแล้วมันอย่างยาก
เนอะ
คักแล้วเนาะตายังเห็นคักแล้วมันเฒ่า
ไข่และไข่โปรติเก่าแล้ว
อ๋อไปก็แต่เก่าเลยเนาะ
เนอะ ไข่ที่ไปไปเข้าแต่เก่านี่ไปนี่ คือว่าดินนี่เป็นขุม
เออแต่ก่อนนะ
สูงต่ำสูงต่ำไป
อืม
ก็
อันอันผ่าตัดเพิ่นว่าเป็นตาเป็นหยังบ่ตุ
ตาอันไข่มันอุดตันเส้นเลือด
โอ้ไขมันอุดตันเส้นเลือดในตาเนาะ
เนอะ แม่
เดี๋ยวพาอยู่หมอสวรรค์อยู่
หมอสอนหมอเมือง
โอ้
ผ่าผ่าแล้วใส่เลนเลย
ใช่เล่น เล่นอันนั้นของฝรั่ง
โอ
เล่น้ในกลาง อันนี้แต่ว่าก็ดีเล่นของฝรั่งเลยใส่กับใส่นิยมใส่กับประตูใส่กัน
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีให้เลือกเนาะเลนตาเนาะ
เนาะมีให้เลือกรุ่นสามสิบพันก็มี
เล่นนะ
เนาะ
อ
มันืมีมันมีแบบว่ามันมีสามอย่าง
ม อืม
เลือกเอาที่ใช้ตัวใดราคาเท่าไหร่เลือกเอา
โอ
ตัวรุ่นสามสิบรุ่นสองล้านสองล้านหกตรงนี้
้
โอ
โอ้
้
มีสองรุ่นสามรุ่นเลย
อันของฝรั่งประตูชัยนี่เด้อ
สี่ล้านหนึ่งแสน
เออ
เอาตัวมันดีสุดบ่ตัวนี้
เอาดีสุด
เนาะผ่าอะไรกันยังให้มันดีสุดเลยเนาะ
เนาะ ก็ว่าอยากได้ดีนะถ้าว่าใช้ตัวบดีมันก็
เออ เออแม่นเฮาใช้ไปก็มันก็จะมันเป็นหันเป็นหนี่หันนะ
ก็สิได้เฮ็ดหลายเทื่อ
แม่นเอานั่นนะเอาตัวมันคักโลด
ย่าน รำคาญกันเฮ็ดหลายเทื่อ
แม่น
อันนี้ทีเดียวเท่านั้น
เพิ่นเพิ่นอันน่ะผ่าตัดนี่เพิ่นใช้ยาสลบบ่
บ่ใช้ยามือ
ใช้ยามึนซื่อๆเออ
ชักใส่หินตา โอ้ยเหิงประมาณ ชั่วโมงกว่าๆที่ในป่า
จังได้ผ่านะ อืมเฮาบ่ได้เจ็บได้ที่ผ่าฮู้จักแต่ตีกอยู่ในนี่แล้วบ่
พอแต่รู้จักว่า เย็น
โอ
เอ
เย็น
้
อ
จิ้ว จิ้วสามเทื่อ
อืม
สามเทื่อคือว่า
แล้ว
แล้ว
โอ้ก็ไวอยู่เนาะ
โอ้ ยอันได้ยินเสียงอันฟงอันมีดอันดังดังแซะ
อืม
แซะอยู่ก็เพิ่นบ่ได้ใช้ยาสลบใช้
เออ เออ
ยาหยัง
หาหูเฮาได้ยินแหล้วเนาะ
เออ
ก็ได้ยิน
เดี๋ยวยามึนธรรมดาซื่อ
อืม
เออ
พอชักใส่หินตา
สักทีมตาเลยเนาะ
ซักแต่ที่แรกโดย ซักแต่ที่แรกนี่ ปรากฏว่า ซักแต่มึนแง่ หยาบมึน
เออ
เออ
มันยาบๆนะครับ
อืม
เจ็บนะ แต่คนทักใส่
เออ
อันพวกอื่นหันเขาไปหันบ่ได้ยากหลาย พวกอันนั้นกับผ่าตัดคือกันก็เขาบ่ได้ยากคือว่าเขาคือว่าถึกคิวตัวเองเพิ่มแท้ว่ะ
เออ
ยันอันเพิ่นลอกนั่นคือไปจักอันยันลอกเนื้อออก
<laughs>
จ้า
ซื่อบ่
ก็บ่ฮู้เพิ่นว่า
ยันผ่าตัดแบบลอกตาลอกหยังออกซื่อๆนะ
บ่ผ่าตัดหมดเพิ่นว่า
เออ
แล้วมันบ่ถึงคิวก็คือเหิงหั้นนะ
เอ
เถิงคิวตัวเอง
<laughs>
อ
ผู้เฮานอนนี่ห่วยเนาะคือว่าหึงได้นานแล้วมันบ่
เถิง รอคิวคิวที่หนึ่งคิวที่สองคิวที่สามคิวที่สี่คิวที่ห้าคิวที่หกคิวเจ็ด
อืม
จนฮอดคิวเจ็ด
อืม
ประตู
โอ้ไปพาแล้วก็มาเลยบอกตุตุบะ
พาแล้วแล้วก็นอนสองคืน
โอ้
นอนสองคืนแล้วก็มาคืนมาเช้า กับพอดีอัน อันเช้านี่เช้าคืนนี่
อืมอืม
ไปรับ
โอ้สะกึมสะกึมเป็นผู้พาไปบ่
โดยเช้าคืนเป็นผู้ไป
โอ้ บัดเฮาหลังจากเฮาพาแล้วสิมาแล้วโทรหาเราไปหาเอา
โดย
โอ
อ่าวันนี้ช่วงสุดท้ายมันไป
้
ไปสแกนใหม่ไปสแกนเบิ่งใหม่กับไปก็บ่เที่ยงใหม่
โอ้ไปสแกนเบิ่งอีกไปกวดพื้นเนาะ
โดยกดคืน
อืมอืมอืม ทางเบื้องนี่นี่เพิ่นว่ายังบ่ทันเว้าบ่ว่าสิพามื้อใดทางเบื้องนี้
เบื้องนี้บอก แต่อีกตามมีเงินสิไปเมื่อไรก็ไปได้
โอ้หังยังสิไปพาอีบ่ซั่นเจ้า
แต่คิดนะนั่นแหละถ้าเรามีเงิน เงินบ่ซื้อกินผู้มื้อ
หัก เป็นเบิดสองข้างเนาะประตูเนาะ
ซอกหานะ
เออ
เราเป็นเบาหวานนะ เนาะ
เออเป็นว่า
จะ จะบอดจะว่าไง
ครับอ้าวเจ้าบ่ได้ไปกวดบ่แต่ว่าเป็นเบาหวานบ่
พวดที่แรกเขาก็มีอยู่เขาว่า เบาหวานนั่นมัน เบาหวานตาเพิ่นว่าแม่นเบาหวานอันนั้น
อ๋อ
เบาหวานมันแบบว่ามันขึ้นตาหั่นนะ
เออเบาหวานขึ้นตา
โดย
โอ้
เบาหวานขึ้นตาเพิ่นเนาะ
โอ
บ่แม่น้บ่เบาหวานอันเหี่ยวและหมดตึกนั่นท่านหมอ ถาม
เออ
ก็บ่แม่นแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นอย่างนั้น
เอ้าเบาหวานนั่นต่างหากบ่ซะ
เบาหวานต่างหากอันนี้เบาหวานตาอันต่างหากนะ
เอ
เออ
อบ่เป็นก็ขึ้นได้เนาะอันนี้ก็เนาะ
ได้
อืมๆ
พอมันแบบว่ามันเป็นน้ำเส้นเลือดเด้
โอ
อืมๆ
้
ไขมันอุดตันเส้นเลือดนี่ตัวนี้แหละ
อืมหากเจ้าน่ะบ่ได้เป็นเบาหวานเนาะ โอ
เอ้อ
เป็นโรคตาอีกต่างหากนะเนาะพ่อเฒ่า
โรคตาต่างหาก แม่นเลย
เออ หักเป็นบ่นี่ดนแล้วเนาะโอ้ทางเนาะ
โอ้สิบปลายปี
อันนั้นบ่เห็นหุ่งนี่นะ โอ
โอ้้
และเพื่อจะพื้นภูมาซ้ำนี้ก็
อันตะกี้นี่มัวกว่านี้บ่
มัวกว่านี้
มัวกว่านี้ไปแล้วมันยังคอยดีขึ้นแม่นบ่
คอยดีขึ้น
โอ้ อืมๆ
เป็นตะบิดนี่เจ็บบ่ประตู
โอ้ยเจ็บจนลงที่ลงกำ
อันเป็นตาไปทุ่งตะบิดนี่ได้
เม็ดผมมันหล่นมัน
โอ
อืม
แข้วเนี่ยก็หักได้แข้ว
้ เออ
แข้วหักสองเล็บ
เออ
แบบมันเจ็บหมดเลยพันแข้วนี่เจ็บหมดเลยกระบอกตานี่หัน คือเพิ่นเอาไม้แทงเนี่ย
โอ
เจ็บตาทีแรกคอยจนให้คอยจนห้อง
้ อืมๆ
โอ้
คอยจนหมดแห้ง
เออเจ็บเจ็บเบิดสองเบื้องหั่นบ่เจ็บ
มันเจ็บอะเนาะ
เจ็บทีแรกเจ็บอย่างเดียวเจ็บบนซ้าย
เออแล้วมันย้ายนะสิแม่นเนาะ
บ่แล้วมันมันง่ายทางนี้มัน
อื
มันแบบว่ามัน
อืม
ม
แพร่ไปเนาะ
ว่าง่ายๆก็มันย้ายข้างแน่
แม่น
คือประตูผ้าเนี่ยผ้าเบื้องใดจ้ะก่อน
ถ้าเบิกขัว
บ่ผ้าเบื้องขวาก่อนเนาะเบื้องซ้ายนี่ยังยังอยู่
โน ไม่ใช่
บ่เห็นหุ่งคือกันคือเก่าเนาะ
ไม่ใช่
โอ
เบื้องนี้ใส่เลนแล้วเนาะ
้
ไปเล่นแล้วเบิ่ง
ประตู
โอ้จนให้จนห้องจนเมื่อยให้โอ้ย
โอ
เมื่อยให้ระยะตัวเอง้
เออ
นะว่าท่านคือตายกะตายซะ
เออ
ตายแล้วเวรแล้วกรรมถ้าว่าจะเจ็บจะปวดเด้อพวกขาจะสบายว่ะ
เจ็ด
โอ้ บัดอยู่ต่อมาก็เซาเจ็บ
ห้าสิบ
ก็เศร้าเจ็บพอแต่อยู่ได้
โอ
อื้ม
คือคู่มือเนี่ยก็บาดเจ็บก็เจ็บอยู่เมื่อเมื่อไม่ไม่เจ็บหั้นนะ
แบบฝนสิตกคือว่าสิแล้วก็เจ็บรู้สึกเจ็บเนาะ
โอ้จุดเจ็บ
บัดรุมแล้วนี่บัดสิหนาวบัดสิตกฝนสิตกเนาะ
โดย
ปวดคือยังๆยากๆเนาะ
บทนี้ง่าย
โอ้
ๆแต่ว่าบาดบ่เจ็บก็บ่เจ็บเดี๋ยวนี้คะแนน
ก็สมออยู่เนาะ
สมออยู่
คือบ่ได้เป็นหยังแม่นบ่
คือบ่ได้เป็นหยัง
โอ้
บาดแจ้งก็แจ้ง
โอ
บาดเพิ่นคัดแล้วก็คือว่าแล้วก็จะมืดจะมัวนะจักน้อย
้ โอ้
มาแจ้งนะ
ก็ส่ำนี้ก็เนาะพ่อตู้เนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเอาขอบใจขอบใจรบกวนมาก็โดนเติบแหละ
โดย โดยสบายด
ก็สิได้ลาก่อนีเจ้าขอบใจ
โดย
เอาตัวกลับก่อนเด้อ
ขอบใจ
ให้ตลอดปลอดภัยหายเจ็บหายปวดหายพยาธิโรคา อย่าเจ็บอย่าจนไปทางใดกะมีแต่ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับแพงเนาะทาง ยิ่งชายหรือกะทุกคนเนาะขออยู่ดีมีแห้ง เงินเดือนไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเด้อขอให้พวกเจ้าตลอดปีตลอดไป อายุมันยืนสาธุ
อ่าถูกเนาะ
สาธุ
โอ้น้องไอเดียหากนมา
เออ
เออสบายดีน้อง
เนาะ
สบายดีไหม
สบายดี
เออ
ฝนตกกันเนาะ
แข่งฝนมาแต่ไสนี่
มันจะเฮือนนู่นเลย
เออ
อื ม
สบายดีลูกสบายดีลูกอ่ะทุ
สบายดีเด้อนางน้อย
ทุจ้าจ้าทุจ้าทุ ทุทุเออเจ้าหล่อ
อ้าวบ่าวสื่อจิตกรรมก็เดินทางเด้อ
โดย
อ้
เออ
สบายด
าวเจ้าเจ้า
ี
เออ
เฮือน เฮือนใหม่น้องไอเดียพี่น้องเพิ่นกำลังสิปลูกสร้างให้เนาะ ถือว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทางสาบุญเพิ่น ก็เพิ่นว่าเพิ่นก็สิได้ ถ้าสร้างเพิ่นว่างอะนะเพิ่นก็ว่าสิมาก่อต่อเติมให้มันแล้วว่านะ ตอนนี้สร้างเพิ่นยังยังติดธุระยังคาเวียกอื่นเพิ่นว่าเนาะ ยังบ่ได้มาเฮ็ดมาก่อให้ถือว่าอุปกรณ์เพิ่นก็มีแล้วดินบล็อก ก็เพิ่นเอามาแล้วพี่น้องเอ้ย มีแห่ก็เพิ่นเอามาแล้วเนาะเรามารอท่าแต่สร้าง อุปกรณ์ที่เพิ่นเอามาก็หลายอย่างแล้วล่ะเนาะ ถือว่าบ่เสิร์ชมาลิ้น มาทักทายสบายดีทั้งน้องไอเดียเพิ่นก็เห็นแต่พ่อตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาน้องเพิ่นไปลิ้นอยู่เฮือนน้องพลอยเนาะ ก็เพิ่นก็หากะมาเมื่อกี้นี่เนาะ เสร็จก็บ่ได้ได้ถามพ่อตู้เพิ่นได้ทักทายสบายดีกับพ่อตู้เพิ่นหั้นนะ แต่โอกาสหน้าบ่เสร็จได้มาอีกก็จะได้ทักทายสบายดีกับน้องไอเดียเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ ฉะนั้นบ่เสิร์ชก็ขอขอบอกขอบใจ มายังผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสิร์ช ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะฉะนั้นบ่เสิร์ชขอขอบอกขอบใจมายังผู้ที่ติดตามและรับชม เนาะขอให้ผู้ติดตามรับชมอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคือมื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆพี่น้องเอ้ยฝนฝอยอยู่ นั่นบ่เสิร์ชก็สิได้ลาเมื่อแล้วบัดนี้เนาะนั่นบ่เสิร์ชก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี